สวัสดีครับเพื่อนๆ Welcome back to เจ เจ อเมริกานะครับ และนี่คือ เจ เจ เองครับ วันนี้ topic ที่ เจ เจ จะมาเมาส์มอยหอยสังให้เพื่อนๆฟังนะครับ เจ เจ ไป come across กับ เพจโยกย้ายมาใส่สะโพกโยกย้ายเจยังเป็นสมาชิกอยู่นะครับ มีอันหนึ่งน่าสนใจมาก ให้ดู คิดว่านิสัยของคนไทยที่เจอต่างประเทศที่ดีและไม่ดีมีอะไรบ้างครับ แล้วเจไปเจอคอมเมนต์นะ ก็เลยอยากจะมาขยายความคอมเมนต์แล้วกันเนาะ คอมเมนต์มีอยู่ว่า ทั้งดีและไม่ดี เอาไม่ดีก่อน เอาดีก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะหาว่าแบบ toxic ข้อดีคือคอยช่วยเหลือยามยาก ชวนจกส้มตำ ช่วยหางาน ช่วยฝากดูแลและคอยดูบ้านสัตว์เลี้ยงเวลากลับไทย ชวนไปทำบุญที่วัด อัปเดตดราม่าเรื่องไทย ให้ข้อมูลสำคัญในประเทศไทย ข้อเสียคือ นินทาว่าร้าย ขอยืมเงิน ชวนเล่นการพนัน ดูถูกหรือเอาเปรียบคนที่เพิ่งมาด้อยกว่าเหยียด ชวนทำผิดกฎวีซ่า หลอกว่าจะทำวีซ่าถาวรให้ ขอให้ค้ำประกันให้ เรื่องจริงมีอยู่ว่า ถูกทุกข้อ เอาเริ่มทีละอันเลยไหม เราจะได้แจกแจงว่าจะบอกให้ฟังนะ อันนี้พูดไม่ได้แบบ ไม่โลกสวยอะ ช่องเนี้ยไม่เคยโลกสวยแล้วแล้วนี่เป็นคนไม่โลกสวยด้วย เราพูดแต่เรื่องจริงๆกันดีกว่าเนาะใครโลกสวยไปดูช่องอื่น เพราะว่า มีประโยชน์พูดไปป่วยการ เอาประสบการณ์จริงมาคุยแล้วแบกันเลย ชนก็คือชน ฟาดก็คือฟาดไม่สน no care ค่ะ ช่วยเหลือยามยากมีนะ มันมีบุคคลนั้นอยู่จริงๆ บนโลก ใบนี้ต่างแดนเธอเธออย่าลืมนะ ว่าคนที่ไปอยู่ต่างประเทศอ่ะ มันอยู่คนเดียวนะเว้ย มันเหงานะ มันตัดสินใจเองทั้งหมดเลยนะ เช่น วันนี้จะทำอะไร พรุ่งนี้ทำอะไรซักผ้ายังไง จ่ายค่าบ้านยังไง ค่าน้ำโทรศัพท์ มันไม่มีใครช่วยเหลือเหมือนประเทศไทยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บุคคลพวกเนี้ย คนที่ไปอยู่อ่ะ มันถึงเก็บกด กดดัน โรคจิต ใจดีใจร้ายปนกันไป ที่พูดมาทั้งหมดอ่ะ ฉันเจอมาหมดแล้วเธอ ทุกข้อ สิบหก สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา บางเหตุการณ์ก็เจอซ้ำหลายรอบ ถามว่าฉันเคยทำสิ่งนี้กับคนอื่นไหม เคย เดี๋ยวจะมาบอกว่าเคยทำข้อไหน ช่วยเหลือยามยากเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อน เวลาเป็นเพื่อนที่เราคบเจเจอเพื่อนจากที่ทำงานนะครับ เจโชคดีที่เจเจอเพื่อนดีจริงๆ และช่วยเหลือกันจริงๆ ยามยาก ก็คือเวลาที่เราตกทุกข์ได้ยากหรือเรามีปัญหา อื่นๆทั่วไปอย่างเงี้ยเพื่อนพวกเนี้ยจะคอยช่วยเหลืออย่างการช่วยเหลือที่สุดก็คือการรับฟัง การเป็นเพื่อนผู้ฟังที่ดีเพราะบางเรื่องเราก็เล่าให้ครอบครัวฟังไม่ได้สิ่งที่เราเจอเราก็รู้สึกอึดอัดซะเหลือเกินอย่างน้อยมีบุคคลพวกเนี้ยชวนคอยฟังชวน hang out เรากอดเราปลอบเราไปเที่ยวกับเราแล้วก็ให้กำลังใจเรา ชวนจกส้มตำโอ้ยเยอะแยะมากมายเออชวนไปกินส้มตำคนไทยที่ไปอยู่ที่อเมริกาจะโหยหาคิดถึงบ้านตลอดเวลาบางคน undocumented ก็คือกลับบ้านไม่ได้เป็นโรบินฮูดบางคนเดินทางกลับได้อย่างเก่งปีกลับก็ครั้งสองครั้งสุดท้ายร้านส้มตำหรือร้านอาหารที่เมืองไทยที่เป็นประเภทอีสานก็ยังเป็นยอดฮิตอยู่ทุกหัวเมือง แอล เอ เนี่ยเป็น top hit ของอาหารไทยใครที่อยู่ต่างรัฐหรือรัฐอื่นๆจะบินมาที่ แอล เอ จะรู้เลยว่าโคตรเหมือนเมืองไทยแล้วก็เหมือนจริงๆส้มตำคือแซ่บมากเลยโชคดีมากที่ฉันอยู่ แอล เอ ก็เลยไม่รู้สึกโหยหาเวลากลับไทยก็รู้สึกว่าไม่ได้ craving ขนาดนั้นเพราะว่ากินที่นู่นตลอดเวลา ช่วยหางานทำมีอยู่สองประเภท ก็คือมันเป็น connection นะเธอฉันทำร้านนี้เธอทำร้านนี้อ่ะร้านร้านนี้คนเพิ่งออกเธอไปสมัครสิอะไรเงี้ยบางทีเขาก็อยากให้เราไปทำงานเป็นเพื่อนกับเขาหรือเขาหวังดีกับเราจริงๆกับอีกหนึ่งประเภทคือหลอกลวง อันนี้ขอเล่าประสบการณ์แม่ฉันให้ฟังนะแม่เจไปทำงานร้านอาหารเจให้เขาทำเลยให้เขาไปฝึกแม่เจไม่เคยเป็นลูกน้องใครมาเลยในชีวิตเป็นคนอีโก้สูงมากเปิดร้าน grocery เป็นนายตัวเองนางไปเยี่ยมเจหกเดือนเจรู้สึกมันมีค่าใช้จ่ายแม่ต้องไปทำงานฝึกให้เขาได้เจอให้เขาขึ้นรถเมล์เองไปเจอเพื่อนเองแล้วแม่ก็จะมาเล่าทุกวันเนี่ยเพื่อนชวนไปทำงานร้านนี้แล้วก็เราก็รู้เราฟังแล้วเรารู้ไงว่าอีเนี่ยตอแหลหลอกแม่กูก็บอกแม่แม่เชื่อสิมันหลอกลวงแม่ก็ไม่เชื่อนี่หรอกนะ จนสุดท้ายอ่ะหลอกให้แม่เนี่ยลาออกอีกร้านหนึ่งถึงอีกร้านหนึ่งก็ไม่สมัครงานให้คือคนมันเหี้ยคนมันเลวเข้าใจไหมแม่แม่เจเจก็เลยเรียนรู้ด้วยตัวเองว่าอ๋อเหมือนที่ลูกบอกเลยลูก นี่ไม่มีเหตุผลที่จะไปโกหกหรือกันซีนแม่เข้าใจไหมเราก็แค่เอาประสบการณ์ที่เราเจอแบบเดี๋ยวพาไปฝากงานร้านนู้นร้านนี้ ที่เมืองไทยอาจจะมีที่เมืองนอกน้อย หวังดีจริงๆอ่ะน้อยตอแหลว่าหวังดีเยอะ บอกเลย ฝากดูลูกหรือคอยดูแลบ้านดูแลสัตว์เลี้ยงเวลากลับไทยเธอใช่ไหมฉันมีเพื่อนของสามีฉันอะก็คือ เขาชื่อเควินแล้วเขาอยู่บ้านเขาที่มี roommate คนหลายคนอย่างเงี้ยแล้วบ้านเจคือบ้านส่วนตัวถูกไหมเวลาเจกับสามีไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยก็ให้เขามานอนที่บ้านเลยเขาไว้ใจได้เขาก็จะดูแลให้อาหารหมาอาหารแมวให้แล้วก็ให้เงินเขานิดหน่อยๆมีอยู่จริงๆเธอแต่คนไทยด้วยกันอันนี้ฉันไม่รู้บ้านอื่นนะชวนไปทำบุญที่วัดเธอฉันโดนประจำเลย วัดที่เมืองนอกเนี่ยอีเวนต์เยอะนะเดี๋ยวสร้างโบสถ์เดี๋ยวสร้างวัดบวชที่เมืองนอกฉันก็เคยบวชแล้วด้วย มันก็จะมีกลุ่มคนไทยที่แบบ เธอเคยเห็นไหมเวลาไปวัดที่เมืองนอกมันจะมีผู้หญิงคนหญิงคุณนายที่แบบเปิดร้านอาหารมานานๆที่ชอบใส่ชุดไทยตีกระบังเนี่ยเดี๋ยวบริจาคเดี๋ยวบริจาคอวดรวยนั่งเชิดคอตั้งเนี่ย มีอยู่ทุกวัดเธอ เป็นกรรมการบ้าง สู่รู้บ้างอำนาจบ้างทำไม ก็มันใหญ่อยู่ที่เดียวคือในวัดอะ มีอำนาจที่เดียวคือในวัด มันก็แบ่งคอครับไงเพราะในโลกความเป็นจริงคือเท่ากันหมดค่ะ มาเดินภายนอกเห็นฉันแล้วคือแบบเชิดใส่กูก็เชิดใส่ค่ะเพราะข้อที่หนึ่งคือฉันและเธอไม่มีประโยชน์ต่อกัน แล้วเธอมาแบ่งกับฉันเธอยิ่งใหญ่กว่า เป็นยิ่งคุณนายเป็นนายกสมาคมสมาคมนี่ อะไรก่อนใครให้ความสำคัญ แต่งตั้งกันเองหรือเปล่า และฉันจำเป็นต้องอยู่ในใต้สมาคมเธอหรอ คือบางคนผู้ใหญ่บางคนมันยึดติด fame ไง คือมันเขาอาจจะประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพของเขาร้านอาหารทั่วหรือ whatsoever หรือร้านธุรกิจที่เขาทำมาอยู่แล้วเขามีเงินทองอยู่แล้ว สิ่งที่เขาขาดคือ fame คืออำนาจและบารมีเธอ การอยู่ต่างประเทศอะนอกจากเงินทองแล้วสิ่งที่เธอต้องมีคืออำนาจและบารมี ในทางที่ดีนะ เพื่ออะไร ทุกคนอยากใช้ชีวิตแบบ privilege หมดก็คือสบาย ไปไหนคนรู้จัก hi hello มันง่ายขึ้นนะ มันง่ายขึ้นในสังคมไทยที่คนจะรู้จักคนนี้อ่ะคนนี้ฝากงานมา คนนี้พูดแล้วเชื่อถือเออคนนี้ระวังตัว มันถึงกันหมดเธอ ฉันเคยทำผิดไหม เคย ฉันก็ฉันก็เป็นมนุษย์หนึ่งคน นั่นฉันในวัย สิบ ปีที่แล้ว และฉันในวัย สิบ ปีถัดมา เธอจะ expect ว่าฉัน สี่สิบ จะมีพฤติกรรมเหมือนวัย ยี่สิบห้า ไม่ได้ หรือ สามสิบ ไม่ได้ นั่นคือ mistake ที่ฉันทำ เธอต้องให้โอกาสฉันในการ proof และโชว์ให้เธอว่า สิบ ปีที่ผ่านมาฉัน learning อะไรบ้าง และฉันเรียนรู้อะไรบ้าง และฉันเป็น the best version ของทุกวันนี้อย่างไรบ้างต่างหาก อัปเดตดราม่าเมืองไทย โอ้ย กูมีไลน์กรุ๊ปส่งกันกระหน่ำเมืองไทย เมื่อก่อนฉันเป็นหนึ่งเจเจเป็นหนึ่งคนที่ชอบเสพอะไรพวกนี้มากเลยนะ อันนี้ขอรวบ topic นี้กันนะ อัปเดตดราม่าที่เมืองไทย ให้ข้อมูลสำคัญที่เมืองไทย อันเนี้ยคนไทยเพื่อนในเจที่ที่ ก็จะส่งข่าวไปให้เราบ้างนะ แบบ insight อะ แล้วเพื่อนที่อเมริกาก็จะรู้ว่าคนเนี้ยส่งข่าวให้เราก็จะอยากรู้ เมื่อก่อนเราจะชอบแบบชอบเรื่องชาวบ้านมาก ชอบเสพข่าวดราม่ามาก จนวัยเนี้ย อันนี้ไม่ได้โลกสวยนี่กูพูดจริงๆนะจะเชื่อไม่เชื่อก็เรื่องของพวกเธอ เจแค่รู้สึกว่า อย่างข่าวทีวีบางข่าวอะที่มันไม่มีความสำคัญในชีวิตเจเจเลย เช่น ดาราคนนี้โกงหรือเขา เลิกกับแฟนอะไรเงี้ย ก็ได้ยินในทีวีก็คือจบเท่านั้น จะไม่ไปหาข้อมูลเพิ่มเติม หรือจะไม่โทรไปหาเพิ่มเติม ทำไมข้อที่หนึ่ง เจไม่มีความจำเป็นต้องอยากรู้เรื่องชีวิตเขาเลย ตัวเจต้องโฟกัสเรื่องตัวเจเองเป็นที่ตั้งถูกไหมวันนี้เจต้องทำงานอะไรต้องรับผิดชอบสิ่งไหนบ้าง มัวแต่ไปรับผิดชอบสนใจเรื่องคนอื่น และลืมสนใจเรื่องตัวเองอะ เธอคิดว่าเธอเป็นบุคคลประเภทไหนหรอ เธอจะอยากรู้เรื่องคนอื่นมากกับตัวเธอเองได้ยังไงอะ หรือเธอมีความทุกข์แค่ไหนถึงถึงคิดว่าการฟังเรื่องแย่ของคนอื่น มันจะทำให้ตัวเองเธอรู้สึกดีขึ้นหรอ no หนึ่งมันเป็นพลังงานลบเธอ เธอเชื่อเจเพื่อนเพื่อนเชื่อเจสิ มันลบมากเธอ เธอควรเอาพลังงานบวกเข้ามา เจอคนที่บวกบวก คุยแต่เรื่องดีๆทำสิ่งดีๆ อย่างเงี้ยควรคบเป็นเพื่อน อะไรที่ลบอะตัดไปเถอะ เธอไม่ตัดวันนี้วันหน้าเธอก็ตัดเขา เธอจำฉันไว้ มา มาเรื่องเฮี้ยๆกันบ้าง รายบ้างหนึ่งนินทาว่าร้าย โอ้ย ทุกวันทุกสังคม ทุกสิ่งทุกอย่าง คนที่อเมริกาเนี่ยโรคจิตหนึ่งอย่างคือ ชอบ เมาเรื่องคนอื่น ชอบนินทาว่าร้ายต่อให้เรื่องห้าก็บวกสิบบวกต่อไปเรื่อยๆ มึงดีหมดเลย มึงดีทุกอย่างเลย กูเหี้ยอยู่คนเดียว พวกมึงนี่ประเสริฐเลิศเลอกูเหี้ยสุดเออไม่ต้องคบกูเจแค่รู้สึกว่า this is it this is this is line I need to draw คือถามจริงคนที่ว่าเราหรือนินทาเราอะเธออยากคบเป็นเพื่อนจริงๆหรอ นี่นี่นี่ไม่นะ ถ้าเธออยากคบแสดงว่าเธอเป็นคนโรคจิตนะ เธอชอบให้เขาแบบนินทาเธอหรือเธอคบคนไม่ดีอะ คนนินทาคนอื่นหรือว่าคนอื่นอะ เธอว่ามันเป็นคนดีจริงหรอ นี่ไม่ได้พูดถึงมันนินทานะ นินบ้างแต่ไม่บ่อย ต้องต้องขนาด peak สุดๆ แล้วเขาทำเรื่องราวไม่ดีให้อันเนี้ยจะจะพูดถึง แต่จะไม่ได้พูดในทางสนุกปากหรือ หรือไปไปเติมสีตีไข่นะ จะไม่นอกจากเพื่อนสนิทบังคับจริง ๆ ว่าเล่าเรื่องคนนี้ให้ฟังหน่อยอะถามเพื่อนในเจได้เลย น้อยครั้งมากที่เจจะมาจับกลุ่มว่าเธอเรื่องแม้กระทั่งเรื่องที่เจต้อง declare บางเรื่องเจแทบไม่พูดเลยเจรู้สึกว่ามันไม่มีความจำเป็นให้บุคคลคนนี้เขารู้อะไรเลย ถ้าเกิดทำไมเขาถึงต้องอยากรู้ แต่ถ้าเกิดเรื่องของเราหรือเรื่องบุคคลอื่นที่พูดเราในทางไม่ดี ให้กับเขาแล้วมันเอฟเฟกเขาอันนั้นล่ะต้อง declare ถูกไหมก็ต้องเล่า fact ให้เขาฟัง ก็ต้องเล่าให้หมดอะเล่าเรื่องจริง ๆ ที่ไม่เข้าข้างตัวเองอะเธอ get ไหม ขอยืมเงิน ทั้งยืมและทั้งถูกยืม ตอนนี้ไม่นะครับ ไม่มีแล้วก็คือรู้สึกว่าเรา เรารับเรารับผิดชอบตัวเองได้เป็นดิบดีอะครับ ตอนนี้คือแบบ happy life ที่สุดแต่คนจะมาขอยืมเงินมากมาย เยอะครับตลอดเวลา ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ อันนี้มันแล้วแต่สถานการณ์นะครับ เรื่องยืมเงินอะเจว่ามันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกหรอก คนเราจะอยู่ในช่วงภาวะที่เราหมุนเงินไม่ทันกับเราหมุนเงินทัน เอ่อในวัยวัยหนึ่งเจก็เป็นคนที่หมุนเงินไม่ทัน และใช้เงินกับเรื่องที่ไม่มีความจำเป็นเลย เลยหมุนเงินไม่ทัน คือเอาเงินไปซื้อของไปท่องเที่ยว พอมันกลับมาคิดอ่ะ มันความผิดมันอยู่ที่ใครที่เรานะ ที่เรา management ชีวิตเราไม่ดีพอ เลยต้องไปยืมเงินคนอื่น เพื่อมา manage ชีวิตเรา ฉัน fail นะ การเงินนี้เป็นพื้นฐาน ของชีวิตเลยนะ ถ้า manage เงินไม่ได้อย่างอื่นคือไม่ต้องพูดเลยนะ จริงๆ เวลาคนมายืมเงินเนี่ย มันนึกถึงตัวเราในยุคก่อนไงเราก็จะถามเขาว่าเหตุผลคืออะไรโอเคมันก็จะมีแต่งเรื่องเรื่องจริงเรื่องปลอมส่วนใหญ่เราก็ให้ด้วยความอะไรสงสารและเสน่หาถูกปะเพราะฉะนั้นการยืมเงินกับการถูกยืมเจรู้สึกว่ามันเป็น common sense มากเลยไม่ได้ big deal สำหรับเจเลยและไม่เคยจัดคนยืมเงินเลยเพราะว่าเราเคยเป็นบุคคลคนนั้น ชวนเล่นการพนัน ยังไม่เคยวะ ยังไม่เคยอ่ะเพราะเราเป็นคนไม่ชอบการพนันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาคงรู้สึกว่าเราไม่ไม่เล่นอ่ะน้อยน้อยมากไปเวกัสคือไปหยอด for fun ไม่ได้ไปเล่นแบบอุ้ยเหมือนบ้าเป็นหลังจะเอาเป็นล้านเป็นแสน no ไม่มี ข้อต่อไปคือดูถูกเอาเปรียบคนอื่นเพิ่งมาด้อยค่ากว่าโหยเธออันนี้เป็น topic ที่คนไปเมืองนอกส่วนใหญ่ไปแรกๆโดนหมดทุกคนเพราะอีคนที่อยู่ก่อนแม้กระทั่งทำผิดเหมือนกันหรือโดดวีซ่าเหมือนกันก็จะดูถูกและกดคนพวกนี้เหมือนกันตรรกะและ logic คือต่ำแล้วแล้วแย่ คือไม่อยากเห็นเขาดีกว่าอยากให้เขา ไม่มีวีอยากให้เขาเป็นโรบินฮูดตลอดไปอ่ะพอเขาเป็นแล้วไปสะใจเขาอ่ะ เธอคิดว่าจิตใจคนพวกเนี้ยคือคนดีหรือคนไม่ดีเอา common sense เลย เธอได้คำตอบแล้วใช่ไหม มีคนดีๆที่ไหนที่จะกดคนอื่นให้ต่ำกว่าแล้วก็ดูถูกเขาแล้วก็สะใจในความพินาศวอดวายของเขาจิตใจเขาจะต้อง เขาจะต้องมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นแสดงว่าชีวิตเขาไม่มีความสุขเลย หรือเขาสะใจที่เห็นคนอื่นเจอเหมือนเขา และดีลกับสิ่งเดียวกับเขา โรคจิต คิดค่า ไม่ครบ ไปเลย ออกว่าจะทำวีซ่าให้ อืม เธอเข้าใจมาว่าเขาเปิดร้านอ่ะ เขาก็ล่อคนเขามาทำงานอ่ะมันหาคนทำงานยากนะ เขาก็คงรู้สึกว่าแบบมาเลยมาทำงานเลยเดี๋ยวทำวีซ่าถาวรให้วีซ่าหมดก็ทำให้ได้นักเรียนก็ทำให้ได้ ถึงเวลาคือฉันเจอหลายคนมากที่เข้ามาบอกว่าพี่ครับผมอยู่เขาผมอยู่จนวีซ่าเกินแล้วอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ เออทำไม่ได้เพราะเธอวีซ่าหมดอะไรเงี้ยแล้วเขาก็คือนึกสภาพมาคือเขา ruin ชีวิตคนอื่นไปแล้วอะมันหมดไปแล้วมันเกินไปแล้วมันโรบินฮูดไปแล้วอะ เขาจะพูดจะทำอะไรก็ได้อะคนคนนั้นต้องรับชะตากรรมอย่างเดียวฉันเคยเจอ peak กว่านี้คือรุ่นพี่ฉันเธอ มาวีซ่านักเรียนชวนเปิดหุ้นจะเปลี่ยนวีซ่าให้เป็นนักลงทุนซึ่งรู้ทั้งรู้ว่าวีซ่ามันหมดแล้วมันทำไม่ได้ก็ยังหลอกเพื่อนฉันไปลงทุน มันมีทุกรูปแบบอะเธอถึงบอกว่าของถูกจำเอาไว้คำหนึ่งนะครับเจเจคือของถูกไม่มีของฟรีไม่ถูกหมายความว่าอะไร อะไรมันจะดีไปทั้งหมดอะไรมันจะทำให้ได้อะไรที่มันเป็นธงแดงหรือ red flags ให้ question mark ไว้ก่อนเลยเพราะหนึ่งมันผิดสังเกต มันมีทำให้มันมีทำให้จริงๆเธอแต่มันเป็นส่วนน้อยมากเขาไม่ค่อยทำให้กันอะบอกตรงๆด้วยเหตุผลนานาประการนานาจิตตัง การทำใบเขียวหรือ green card ให้อ่ะมันต้องเป็นแรงงานที่ขาดจริงๆหรือรักกันจริงๆหรือมี benefit ต่อกันจริงๆหรือขาดคนนี้ไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยเป็น key person คนนั้นจริงๆในธุรกิจเขา ให้เธอนึกแบบนี้เธอทำครัวได้เธอผัดได้คนอื่นก็ทำได้เหมือนกันทำไมเขาต้องเลือกทำให้เธอ ถ้าเธอหาคำตอบได้เธอไปอยู่กับเขาเลย ไม่ได้สอนให้ให้คิด negative หรือไม่ให้เชื่อคนง่ายนะให้ลองคิดดูแบบนี้เอาเป็นเธอเธอจะตัดสินใจง่ายๆแบบนี้ไหม ขอให้ค้ำประกันให้ เยอะแยะมากมายการค้ำประกันให้คนในประเทศเนี้ยมันค่อนข้างเสี่ยงเพราะเราไม่รู้เลยว่า หวยมันจะออกขวาหรือซ้ายอ่ะ ตอนมันขอมันดีหมดอ่ะเธอมันมัน perfect มันโลกสวยมันมันดีทุกอย่างอ่ะแต่นึกสภาพจริงๆคือถ้าเกิดเขาไปทำเสียขึ้นมาเขาก็แค่หนีไปคนรับผิดชอบคือเธอ แม้กระทั่งสนิทกันจริงๆรักกันจริงๆยังทำมาแล้วมากมายเลยเธอ รักกันอยู่บ้านเดียวกันนอนติดกันยังทำกันแล้วเลยเธอ จะค้ำให้ใครไม่ค้ำให้ใครอันนี้เป็นสุดสุดแท้แล้วแต่ของเธอแล้วกันเนาะอันนี้ลองไปตัดสินใจดูแล้วกันนะครับ ขี้นินทาอีดอกทุกบ้านทุกเมืองทุกสิ่งอย่างนินทาแต่ชาวบ้านชาวช่องเหมือนที่บอกก่อนนะเนี่ยตัวเองดีหมดคนอื่นเฮี้ยหมดเนาะ สารแนกับเรื่องส่วนตัวของเราอยากรู้ไปหมดเราทำงานอะไรทำที่ไหนอยู่กับใครคือผัวเราไปทำอะไรที่เมืองไทยมันต้องเป็นแบบนี้แน่นอนตายมันไปเที่ยวคนนี้ดูสิผัวใหม่เป็นเมียน้อยเขาแน่นอนเลยเสือก ชีวิตเขามึง ถึงคนพวกเนี้ยอะถ้าเกิดเธอมีนิสัยหนึ่งในอย่างที่ฉันพูดแล้วเธอดูคลิปฉันอยู่เธอนึกสภาพนะ เธอไม่เคยทำผิดเลยเหรอ เธอถูกแบบสิ่งที่เธอเลือกคือดีที่สุดเธอไม่เคยพลาดเลยใช่ไหม หรือคำพูดคำจาเธอดีทั้งหมดเลยก่อนที่วิจารณ์คนอื่นอ่ะเธอเธอต้องดูว่า พฤติกรรมเธอแบบ เธอพูดถึงเรื่องคนอื่นเฮี้ยๆเออมึงคือคนแบบไหน จบ ขี้อิจฉายินดีความสำเร็จคนอื่นไม่เป็น ฉันเคยแม้กระทั่งว่าโอ้ยเจเจยินดีด้วยนะ ผ่านไปสามวันอีกคนโทรมาบอกกูว่าด่ากูยับเลย ถามรู้สึกอะไรไหม กูประสบความสำเร็จงานกู ของกู ทุกสิ่งอย่างกูไม่เกี่ยวอะไรกับมึงเลยเพราะฉะนั้นมึงพูดอะไรก็พูดไปเหอะมึงได้แค่พูดกูคือคนได้สิ่งนั้นค่ะจบเลิก หลอกกันเองออมเงินเล่นแชร์อะไรไม่รู้กึ่งกึ่งมิจฉาชีพก็เยอะก็จริงอันนี้ต้องระวังนะครับยิ่งเป็นโลกไซเบอร์ต้องต้องระวังให้ดีมากๆเลยเพราะว่าอันตรายครับ บ้าเข้าวัด แต่ไม่ได้เข้าไปธรรมะนะ เข้าไปเอาอย่างอื่น ก็ connection เหมือนที่เราข้อต่อไป อันนี้นะครับ อันนี้โดยรวมนะ ถือว่าเป็นเป็น topic ที่เมามอยกันเนาะไม่มีสาระเลย แค่มาแชร์ให้ฟังว่าสิ่งที่เขาถามมีจริงไหม อันนี้คนที่ประสบการณ์จริงมาเล่าให้ฟัง เอาเป็นว่าสนุกขำๆเมามอยเป็นคลิปบันเทิงไปแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนึกคอนเทนต์อะไรออกก็เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าวันนี้จะได้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ